สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ตามคำเรียกร้องก็คือเราจะมารีวิวเทป Plasui Plasui กัน มีคนทักมาถามว่าวงอะไรทำไมเหมือนปลากระป๋องเลย มันคือวง Plasui Plasui เนาะเทปซากุระ อันนี้ Made in England Track list Side A กับ Side B มี Time Same Here เหมือนเคย You Know Where Would You Go Shoe เพียงฝัน Dream This is a Book Tail Walk Paloy แล้วก็ Two Bonus Track Tail กับ Paloy นี่แหละจ้า แนวดนตรีเป็น Dream Pop กับ Lo-Fi เดี๋ยวเรามา unbox กันเลย แกะก่อน จะแกะได้ไหมนะ หาก่อน โอเค อันนี้ข้างนอกเป็น texture เป็นกระดาษนะ เป็นกระดาษจ้า ข้างหลังเขียนเป็นซากุระแล้วก็ส่วนประกอบสำคัญ อืมร้องนำกีตาร์ต่างๆ ก็ออกแบบดีไซน์ถือว่าสวยใช้ได้เลย อันนี้คือตัวกล่องของเขาเนาะ เทปเป็นม้วนใส สวยมาก ทุกคนสวยมาก นี่จ้า Side A Side B ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดูเอ่อตัวกระดาษเขาดีกว่า กางได้เหมือนกัน ปกเทปกางได้เนาะ อันนี้จะเป็นเนื้อเพลง แล้วก็เป็นสมาชิก เหมือนอย่างเคย แล้วก็เป็นเพลง Side A Side B จ้า โอเค ประมาณนี้จ้า เดี๋ยวเรามาลองกันเลยดีกว่า รอแป๊บหนึ่ง ต้นม้วนจะนานนิดนึงเนาะ อันนี้เพลง Time จ้า ประมาณนี้ทุกคน ก็วันนี้ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย